ในแง่ของมวล สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดของโลกคือวาฬสีน้ำเงิน หรือ Balaenoptera musculus มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก เมตรอีกตัน หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน และเมื่อโตเต็มที่ สามารถยาวได้ถึง สามสิบ เมตร หรือ เก้าสิบแปด ฟุต มันยังเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่สภาพการเจริญเติบโตในมหาสมุทรนั้นแตกต่างกันแล้วสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดล่ะ ปัจจุบันช้างครองตำแหน่งนี้อยู่ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เราจะพบสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่านี้ได้อีก ไดโนเสาร์จำนวนมากในยุคมีโซโซอิก ประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง ล้าน ถึง หกสิบหก ล้านปีก่อน ยาวกว่าและใหญ่โตกว่าช้างฮิปโปโปเตมัสและแรด ในปัจจุบันไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุค นั้นคือซอโรพอด ซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์กินพืชสี่ขา ที่มีคอและหางยาว ซอโรพอดกลุ่มย่อยที่เรียกว่า ไททันโนซอเรีย เป็นซอโรพอดที่ใหญ่ที่สุด ไททันโนซอร์มีชีวิตอยู่เมื่อปลายยุคครีเทเชียสของโลก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้าน ถึง หกสิบหก ล้านปีก่อน และพบฟอสซิลไททันโนซอร์ในทุกทวีป น่าเสียดายที่ยักษ์ใหญ่เหล่านี้สูญพันธุ์ไปเมื่อปลายยุคครีเทเชียส และรายชื่อต่อไปนี้จะอธิบายถึงไททันโนซอร์ แปด ชนิด ที่มีขนาดแตกต่างกัน เดรดนอทัส ไททันโนซอร์ที่ใหญ่ที่สุดตัวหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นไททันโนซอร์ที่ใหญ่ที่สุดตามแหล่ง ข้อมูลบางแห่งคือเดรดนอทัส มีความยาวทั้งหมดประมาณ ยี่สิบหก เมตร หรือประมาณ แปดสิบห้า ฟุต และมีมวลประมาณ ห้าสิบเก้า เมตรอีกตัน หรือประมาณ หกสิบห้า ตัน เดรดนอทัสเป็นที่รู้จักจากแหล่งหินทางตอนใต้ ของปาตาโกเนียประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งมีอายุย้อนไปถึงประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปีก่อน มีเพียงสายพันธุ์เดียวที่รู้จักคือดี ชรอนี เพอร์ทเกอร์ไททันไมโอรัมหรือไททันโนซอร์ เพอร์ทเกอร์ไททันไมโอรัมอาจเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาล โดยอิงจากการประมาณขนาดที่ทำขึ้นหลังจากพิจารณา จากกระดูกฟอสซิลที่เชื่อว่าเป็นของสปีชีนี้ คอลเลกชันนี้รวมถึงกระดูกต้นขาที่วัดได้ สองจุดสี่ เมตร หรือ แปด ฟุต จากปลายถึงปลายด้วยขนาดที่ใหญ่โตของมันพแทกไททัน จึงถูกเรียกง่ายๆว่าไททันโนซอร์ ตั้งแต่มีการค้นพบครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ จนถึงการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคม สองพันสิบเจ็ด เชื่อกันว่ามีน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบ เมตรอีกตัน หรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ตัน และยาว สามสิบเจ็ดจุดสอง เมตร และ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ฟุต แต่บรรดานักวิจัยบางคนเชื่อว่า นี่เป็นการประมาณค่าที่เกินจริง สปีชีนี้มีชีวิตอยู่เมื่อ หนึ่งร้อย ล้าน ถึง เก้าสิบห้า ล้านปีก่อน อาร์เจนติโนซอรัส นักวิทยาศาสตร์รู้จักอาร์เจนติโนซอรัสมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หลักฐานของอาร์เจนติโนซอรัสถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เมื่อมีการขุดพบฟอสซิลที่มีขนาดเท่ากับมนุษย์ที่โตเต็มวัย ในฟาร์มแห่งหนึ่งในอาร์เจนตินา เจ้าของฟาร์มคิดว่าฟอสซิลชิ้นนี้เป็นชิ้นไม้กลายเป็นหินขนาดใหญ่ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จึงได้มีการจัดหมวดหมู่ใหม่ เป็นกระดูกสันหลังชิ้นเดียวของซอโรพอดสายพันธุ์ใหม่ แม้ว่าจะยังไม่พบโครงกระดูกของอาร์เจนติโนซอรัสที่สมบูรณ์ แต่คาดว่าไดโนเสาร์ตัวนี้มีความยาวประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ เมตร หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ฟุต และคาดว่ามันมีน้ำหนัก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรอีกตัน หรือ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบ ตัน เมื่อวัดด้วยวิธีการเหล่านี้อาร์เจนติโนซอรัสจึงเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุด และเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซันตาซอรัส ซันตาซอรัสเป็นไททันโนซอร์ที่ตั้งชื่อตามเมืองซันตาทางตอนเหนือของอาร์เจนตินา ซึ่งเป็นที่ค้นพบไททันโนซอร์ชนิดนี้ ไททันโนซอร์ชนิดนี้ได้รับการระบุชนิดพันธุ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และถือว่ามีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับไททันโนซอร์ชนิดอื่น โดยมีความยาวเพียง สิบสองจุดสอง ถึง สิบสองจุดแปด เมตร หรือประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสอง ฟุต และมีน้ำหนักน้อยกว่า เจ็ด ตันเมตริกเล็กน้อย หรือประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ตัน ในขณะที่ไททันโนซอร์ชนิดอื่นๆ อาศัยขนาดมหึมาของมัน เพื่อห้ามปรามผู้ล่าไม่ให้โจมตี การวิเคราะห์โครงกระดูกฟอสซิล ที่ไม่สมบูรณ์ของซันตาซอรัส ชี้ให้เห็นว่าไททันโนซอร์ชนิดนี้ ใช้กลยุทธ์การป้องกันตัวที่แตกต่างออกไป ลำตัวของไททันโนซอร์มีกระดูกหุ้มอยู่ ซึ่งทำให้ฟันของผู้ล่าเจาะเข้าไปในเนื้อได้ยากขึ้น แรปเปโตซอรัส นักวิจัยได้ค้นพบเรปโทซอรัส คราวเซ ไว้อ่อนโดยทำการขุดค้นบนเนินเขาทางตอนเหนือ ของมาดากัสการ์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด การขุดค้นครั้งนี้เผยให้เห็นโครงกระดูกไททันโนซอรัสที่สมบูรณ์ที่สุด เท่าที่เคยค้นพบมานอกจากนี้ยังพบกะโหลกศีรษะของไททันโนซอรัสวัยอ่อน และผู้ใหญ่ที่บริเวณดังกล่าวด้วย แม้ว่าโครงกระดูกของไททันโนซอรัสวัยอ่อนจะมีความยาวเพียง แปด เมตร หรือประมาณ ยี่สิบหก ฟุต และไม่มีโครงกระดูกของผู้ใหญ่อยู่ด้วย นักบรรพชีวินวิทยาคาดว่า สมาชิกที่โตเต็มวัยของสายพันธุ์นี้ อาจมีความยาวได้ถึง สิบห้า เมตร หรือประมาณ สี่สิบเก้า ฟุต กระดูกของเรเพโทซอรัสมีอายุประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปี ซึ่งก่อนการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก นั่นคือการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์สายพันธุ์เคทีเพียง สี่ ล้านปีเท่านั้น ออสโตรโพไซดอน แมกนิฟิคัส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีการขุดพบกระดูกสันหลังบางส่วน และซี่โครงจากชั้นหินเพรสิเดนเทพราเดนในเขตชานเมืองเซาเปาโลฟโลดเหล่านี้ ถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์นานกว่า หกสิบ ปี ก่อนที่นักวิจัยชาวบราซิล จะมีเจ้าหน้าที่และทรัพยากรเพียงพอ ที่จะศึกษาและประกาศว่าฟอสซิลเหล่านี้ เป็นส่วนหนึ่งของไททานโนซอร์สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเป็นไททานโนซอร์สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด จากทั้งหมด เก้า สายพันธุ์ของบราซิลในปี สองพันสิบหก ขนาดของฟอสซิลเหล่านี้บ่งชี้ว่าออสโตรโพไซดอนแมกนิฟิคัสที่โตเต็มที่มีความยาว ยี่สิบห้า เมตร หรือ แปดสิบสอง ฟุต อายุของชั้น หินทรายและหินโคลนที่มีฟอสซิลเหล่านี้บ่งชี้ว่าออสโตรโพไซดอนแมกนิฟิคัสมีชีวิต อยู่เมื่อระหว่าง แปดสิบสี่ ล้าน ถึง หกสิบหก ล้านปีก่อน พาราลิไท พาราลิทิทันสเตอร์มิรีถูกระบุครั้งแรกในปี สองพันหนึ่ง หลังจากการขุดค้นก่อนหน้านี้ ที่บริเวณที่อยู่ห่างออกไปประมาณ สามร้อย กิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ไมล์ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงไคโร ประเทศอียิปต์เผยให้เห็นกระดูกต้นขาขนาดใหญ่ยาว หนึ่งจุดหกเก้า เมตร หรือ ห้าจุดห้า ฟุต และกระดูกสะบักที่แตกเป็นเสี่ยงๆ กระดูกขาหน้าฟันและกระดูกสันหลัง การค้นพบกระดูกต้นขาขนาดใหญ่ เช่นนี้ทำให้บรรพชีวินวิทยาหลายคนยืนยันได้ว่า พาราลิทิทัน มีขนาดใหญ่กว่าออร์เจนติโนซอรัส ในด้านขนาดการประมาณความยาวและน้ำหนักของไททันโนซอร์แตกต่างกันไป โดยความยาวประมาณอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบจุดห้า เมตร หรือ แปดสิบสองถึงหนึ่งร้อย ฟุต และน้ำหนักประมาณอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า เมตรอีกตัน หรือประมาณ หกสิบหกถึงแปดสิบสาม ตัน แพราลิทิเทนอาศัยอยู่ในป่าชายเลน ในช่วงกลางยุคครีเทเชียส เมื่อประมาณ เก้าสิบสี่ ล้านปีก่อน ชิงโกปานะ ซองเวนซิส ไททานโนซอรัสของแทนซาเนียหรือชินโจเพเนซองเวนซิส ได้รับการระบุเป็นครั้งแรกในเดือนสิงหาคม สองพันสิบเจ็ด โดยกลุ่มฟอสซิลที่ประกอบด้วยกระดูกสันหลัง ซี่โครงกระดูกขาหน้าข้างหนึ่งขากรรไกรล่างที่แตกเป็นเสี่ยงๆ และกระดูกหัวหน่าวนั้นถูกค้นพบในปี สองพันสอง ในชั้นหินกะลูเลอในหุบเขาริฟต์วัลเลย์ของแอฟริกาซึ่งตั้งอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ ของประเทศแทนซาเนีย หินที่พบฟอสซิลเหล่านี้มีอายุย้อนไปถึง หนึ่งร้อย ล้านถึง เจ็ดสิบ ล้านปีก่อนชินโจเพเนเป็นคำในภาษาสวาฮีลีที่แปลว่าคอกว้าง และกระดูกสันหลังส่วนคอที่พองออกของไททานโนซอรัสนี่เอง ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับชื่อสายพันธุ์นี้เอสซองเวนซิส มีความยาวเพียง แปด เมตร หรือประมาณ ยี่สิบหก ฟุต และมีน้ำหนักประมาณ ห้า เมตรอีกตัน หรือประมาณ ห้าจุดห้า ตัน ถือเป็นไททานโนซอรัสที่เล็กที่สุด เป็นอย่างไรบ้างครับ คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ สุดท้ายนี้ฝากทุกคนช่วยกดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ